บอกว่าสิ่งต่างๆที่ท่านประทานให้อาจารย์อุบลมาไม่ใช่ของอาจารย์นะคะ ขอบอกเลยว่าที่ไปแตะตัวใครแล้วหายเนี่ย เป็นสิ่งที่พระพุทธองค์ท่านเมตตาให้กับคนที่ละวางความรักความโลภความโกรธความหลงได้เท่านั้น แล้วท่านก็ไม่ได้ให้อาจารย์คนเดียวนะทุกท่านเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะได้เหมือนกันหมดถ้าท่านทำ4ข้อนี้ให้ได้ท่านก็จะไปแตะตัวคนอื่นแล้วหายได้ ลองทำดูนะคะเพราะฉะนั้นที่อาจารย์บนถ่ายทอดไปเนี่ยก็ไม่ใช่สมบัติของอาจารย์ อาจารย์เอาของพระพุทธองค์มาบอกเล่าแล้วก็วิชาเนี้ยท่านสามารถที่จะเรียนรู้ได้ไม่ต้องเดินทางมาบ้านสวนพีระมิดเหมือนข้อความที่บอกไว้นะคะแต่ส่วนใหญ่มาที่เนี่ยก็คือมาด้วยกิเลสกันเป็นส่วนใหญ่ใช่ไหมคะอยากหายอยากรวยอยากสวยอยาก สมหวังอยากได้ซีโน้นอยากไอ้โน้นไอ้นี่อยากกันมาเต็มไปหมดเลยแล้วก็มารุมอาจารย์อุบลคนเดียวคิดว่าจะสนองความอยากของทุกคนได้นะคะโดยที่คนคนนี้คนเดียวที่จะต้องทำให้ความสมหวังของทุกคนเนี้ย สมหวังหมดคนเดียวเรายังเอาตัวเราไม่รอดเลยใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์อุบลเนี่ย จะทำทุกสิ่งเนี่ยเราจะช่วยคนต่อไปได้เนี่ยก็คือทุกคนต้องเคารพกติกาใช่ไหมคะทุกคนต้องมีกติกาว่าอะไรที่เราขึ้นไปในทีวีแล้วเนี่ยอาจารย์ผลิตรายการทีวีเนี่ยอาจารย์ลงทุนมาก ลงทุนเงิน นะคะเช่า สัญญาณดาวเทียม ผลิตรายการทีวีเริ่มมาตั้งแต่ซื้ออุปกรณ์กล้องแต่ละตัวราคาแพง เครื่องมือในการตัดต่อรายการและโดยเฉพาะอย่างยิ่งสามีที่เสียสละมากนะคะปกติแล้วเราเคยติดต่อจ้าง ช่างถ่ายทำเนี่ยนะคะ1วันเนี่ยค่ะถ่ายทำแล้วก็ตัดต่อเนี่ยเขาคิดวันละ 80,000 กว่าบาท ยังไม่รวมค่าเช่าเวลาออกอากาศยังไม่รวมค่าจิปาถะอะไรทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วก็ยังไม่รวมค่าตัวของเราหรือคนที่เป็น ผู้ตัดต่อรายการถ่ายทำรายการที่จะเห็นว่าอาจารย์มงคลเนี่ยไม่เคยทานข้าวกับท่านเลย นะคะอย่างกลางวันเนี่ยดิฉันจะถามว่าคุณพ่อทานข้าวหรือยังยังไม่เป็นไรขอให้คนอื่นได้ทานก่อน นะคะ พอมื้อเย็นจะเห็นว่าดิฉันจะกังวลกับการทานอาหารของอาจารย์มงคลมากเพราะว่าเคยตายมาแล้วอ่ะ นะคะ ก็เลยจะเป็นห่วงมากนะคะแล้วก็อยู่เบื้องหลังของความสุขที่ท่านได้รับไปจริงๆนะคะคนที่เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงสำคัญที่สุดอ่ะไม่ใช่อาจารย์อุบลหรอกอาจารย์อุบลก็แค่มาเฉิดฉายหน้าจอทีวีนะคะวันนี้ดิฉันอยากจะเชิญอาจารย์มงคลนะคะเพราะว่าไม่เคยที่ให้ใครได้เห็นหน้าแล้วก็ไม่ยอมที่จะแบบ ที่จะเปิดตัวเองเลยนะคะวันนี้จะขอเชิญทั้งอาจารย์มงคลทั้งลูกชายเลยนะคะผู้ที่อยู่เบื้องหลัง ที่ทำให้ท่านมีความสุขในวันนี้เชิญค่ะ ถ้าไม่มีคนนี้ท่านไม่ได้ดูรายการแต่ว่าในการอินเสิร์ตในการทำให้รายการสำเร็จเนี่ยคือด้วยความสามารถฝีมือของอาจารย์มงคลแล้วก็ทั้งหมดในนี้ค่ะเดินไฟทำทุกอย่างเป็นนักการภารโรงถึงผู้จัดการทั้งหมดเลย ทำหมดทุกอย่างแล้วก็เป็นคนที่บอกว่าให้ดิฉันเนี่ยทำอภัยทาน นะคะคือเป็นคนที่เรียกคุณพ่อเนี่ยเรียกด้วยความรู้สึกที่ เรามีพ่ออย่างนี้เป็นมีพ่อจริงๆนะก็อยากจะให้ทุกท่านได้ฟังเสียงอาจารย์มงคลว่าที่มาทำตรงนี้เนี่ย มีความรู้สึกเบื่อหน่ายในการดำเนินชีวิตของอาจารย์อุบลบ้างไหมดิฉันไม่เคยถามเลยนะคะ ว่ามีเมียแบบเนี้ย ทนได้ยังไงเอาเงินมาอีลุ่ยฉุยแฉกไม่รู้กี่ล้านแล้วซื้อที่นี่ก็เป็น10 ล้านแล้วนะคะพัฒนาที่เนี่ยใช้เงินคือหลัก10 ล้านขึ้นไปในการที่จะมาทำตรงนี้แล้วก็เป็นเงินที่ครอบครัวเนี่ยจริงๆแล้วเขาต้องไว้กินไว้ใช้ไปซื้อรถเบนซ์ไปซื้ออะไรอีกก็ได้นะคะแต่ว่าอาจารย์มงคลกับลูกชายไม่เคยปริปากเลยว่าคุณแม่น่าจะเอาเงินนี้ไปซื้อรถให้ท็อปนะหรือ แฟนบอกว่าคุณแม่ทำไมไม่เก็บไว้ให้กับครอบครัวไม่เคยพูดเลยแต่วันนี้จะถามนะคะ ท่านกับดิฉันจะได้ฟังพร้อมๆกันเลยว่าอาจารย์มงคลเนี่ย รู้สึกยังไงบ้างกับคนคนนี้ที่ทำพฤติกรรมแบบนี้
เขินไม่เคยออกหน้าเวทีนะ คือที่จริง เคยเป็นครูแต่แล้วมันออกมานานแล้วก็เลยไม่ค่อยได้ออกข้างหน้าส่วนใหญ่อะอยู่ข้างหลังนะครับทีนี้ อาจจะเป็นที่เขาบอกว่า เกิดมาเพื่อที่จะเป็น นะฮะที่ภาษาอังกฤษ อะไร born to be ใช่ไหมฮะเกิดที่เพื่อจะเป็นอย่างนี้
Born to be
เพราะฉะนั้นสังเกตดูตอนเด็กๆเนี่ย เวลาที่เราเล่นอะไรเนี่ยมักจะเป็นคนที่ ชอบช่วยคนอื่น นะ ชอบช่วยคนอื่นแล้วก็ ตัวเองจะรู้สึกเนี่ยมีความสุขที่ทำนะครับเกิดตื้นขึ้นมาจะร้องแข่งกับสองคนนั้น คือที่พูดเมื่อกี้อยากจะ คือไม่รู้เกิดอะไรขึ้นในใจตอนนี้นะปกติ เป็นครูนี่ไม่เคยกลัวเด็กอยู่แล้วนะ
กลัวแต่คนแก่
ส อนผู้ใหญ่มาก็เคยสอนมานะครับแต่ออกมา เกือบ20 ปีแล้วมั้งนะฮะก็เลยค่อนข้างจะห่างเหินตอนนี้แล้วก็อยู่เบื้องหลังมาตลอดเพราะ อาจารย์อุบลเนี่ยเขาเป็นคนเก่งเป็นคนเก่งมากๆถ้าได้คุยกับคุณธีรเดชว่า อาจารย์อุบลเนี่ยแต่ก่อนไม่เคยรู้เรื่องเลยนะครับเทพพรหมเทวดาเนี่ยไม่รู้พระพรหมเป็นยังไงพระอินทร์เป็นยังไงไม่รู้เลยสักอย่างผมเนี่ยรู้มากกว่า แต่รู้มากกว่าเพราะอ่านมากชอบอ่านชอบศึกษาพวกนี้แต่ไม่เคยสัมผัสได้นะปรากฏว่าคนที่ไม่รู้อะไรเลย รับรู้ได้โดยการสัมผัสได้นี่คือสิ่งที่ยอมรับ แล้วก็ตอนที่เขาสัมผัสเทพพรหมเทวดาได้ครั้งแรกเนี่ยเขาก็จะมีอะไรมาแล้วเขาก็จะถามโน่นถามนี่แล้วก็จะมีความสุขมากทุกคืนต้องเข้าห้องพระแล้วก็ถามโน่นเราก็ไปนั่งดูเขาถาม นะก็รู้สึกว่า คือใครมาถามว่าจริงไหมเรื่องเนี้ยนะฮะผมเนี่ยสัมผัสไม่ได้ไม่รู้อะไรเลย แต่รู้ได้ไม่อย่างที่ดร.ออดองค์บอกนะครับคือไม่ได้สัมผัสได้ตัวเองแต่รู้จากผลหรือสิ่งที่มันเกิดขึ้น ที่บอกคุณเยเดชว่าเขาเป็นคนที่ชอบเรื่องธุรกิจไอ้เรื่องแบบนี้เขาจะไม่ชอบเพราะนั้นทำไมอยู่ๆแกจะมานั่งแล้วก็ทำอะไรแปลกๆอยู่อย่างเงี้ยนะฮะ แต่ก่อนเป็นคนก้ำกึ่งคือ50-50ตลอดพอไปเจออะไรหน่อยมันก็น่าจะเป็นได้คือคิดด้วยพยายามคิดหาเหตุผลเรื่องนรกสวรรค์เทพพรหมเทวดาคิดหาเหตุผลตลอดเวลาว่ามันจริงไหมทำไมมันเป็นอย่างนี้ทำไมเป็นอย่างนี้แต่ในที่สุดพอคือ เขาเนี่ยเหมือนครูบาอาจารย์ นะฮะ คือทำให้เราเนี่ยเข้าใจและรู้สึกว่าสิ่งเหล่านี้มันมีจริงทั้งๆที่ตัวเราเองเนี่ยสัมผัสไม่ได้แต่รู้จากผลต่างๆที่มันเกิดขึ้นไม่ว่า จากคนอื่นหรือจากในครอบครัวเราเองคุณพ่อเคยเสียชีวิต นะฮะแล้วเขาเป็นคนแล้วเริ่มแล้ว เหมือนว่าหมอบอกว่าต้องเป็นเจ้าชายนิทรา คือว่าหนึ่งตายสองถ้าฟื้นมาก็คือเป็นเจ้าชายนิทราคือพ่อเนี่ยต้องตายแน่ๆแล้วคนนี้ก็บอกว่า ให้กินเจใช่ไหมให้กินเจ
ค่ะ ถามก่อนว่า เชื่อว่าคุณปู่เนี่ย จะ ไม่เป็นอย่างที่หมอ จะฟื้นภายใน3 วัน 7 นะคะแต่มีข้อแม้ว่าคนนี้ ต้องเกณฑ์ให้เดือนหนึ่ง นะคะ แล้วก็ถามเขาว่าเชื่อไหม
ก็บอกว่าถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆเนี่ย3 เดือน
ถ้าเกิดคุณปู่ฟื้นภายใน3 วัน 7 วันจริงๆจะไม่กินให้แค่เดือนเดียวเขาจะกินให้3 เดือนเลย นะคะก็ปรากฏว่า ไม่ถึง3 วันค่ะ คุณปู่ก็ฟื้นนะคะแล้วจริงๆแล้วก็บอกว่าฟื้นมาเนี่ยจะไม่ได้เป็นเจ้าชายนิทรานะจะเป็นคนที่สุขภาพดีดีกว่าเดิมด้วย นะคะ
คือพอพ่อเขาฟื้นขึ้นมาเนี่ย อาการที่หมอบอกว่าจะเป็นเจ้าชายนิทรานี่ไม่เป็นเลยแล้วแข็งแรงกว่าเก่าด้วย แกออกเดินกำลังออกกำลังให้เดินไปได้ทั่วเลยครับนี่คือความรู้สึกแรกที่ว่าเอ้ยสิ่งเหล่านี้มีจริง แล้วก็กินได้3 เดือนทั้งที่เป็นคนที่แบบชอบใช้ชีวิตแบบ สบายๆกินอะไรก็ได้อะไรนี้ก็เป็นอย่างนั้นแต่ต้องทำให้ได้ นะแล้วก็ทำได้จริงๆแล้วท่านก็อยู่มาแต่ ที่ มันมีอาการนี้มาเพราะว่าจะเสียหมดแล้วนะ
ก็คุณปู่คุณย่าก็เสียหมดแล้วคุณย่าเสียก่อน นะคะแต่คุณย่าเนี่ยก็ไม่ได้เสียตามวันเวลาที่หมอกำหนดคุณย่าก็เป็นเบาหวานนะคะเป็นเบาหวานจนเข้าไตแล้วหมอบอกว่าจะอยู่ได้อีกประมาณ6 เดือนคุณย่าก็อยู่มาเกือบ2 ปี ใช่ไหมคะ ค่ะ ถึงจะเสียชีวิตอ่ะให้ลูกชายพูดต่อ
เสียพ่อเสียแม่ถ้าจะพูดออกมาถ้าเขาเป็นอย่างนี้พ่อแม่เนี่ยก็จะไม่เสีย เพราะฉะนั้นที่ทำทุกวันนี้ก็คือว่า ทำอะไรก็ได้ที่จะช่วยคนอื่น